ดีนะครับผมพบกันกับ Yu-gi-Oh! Duel Links นะครับผมนะ วิดีโอนี้นะครับจะเป็นวิดีโอเฉลย Duelist Challenger ที่เหลือนะครับผมนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้ผมจะออกมาค่อนข้างกระชั้นชิดนึงนะครับผมนะ ซึ่งอันนี้ ช่วงแต่ว่างานค่อนข้างเยอะมากเลยไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้สะดวกอะไรนี้เท่าไหร่นะครับผมนะทีนี้ผมก็เลยจำเป็นต้องรีบมาลืมไปว่ามันมี Quiz Challenger อีก2อันที่ยังไม่ได้ทำอยู่ นะครับอันนี้จะไม่เสียเวลานะครับผมนะจะเข้าไปเลยแล้วกันนะครับผมนะ ซึ่งอันนี้มันจะหมดวันที่27นะครับผมนะอันนี้จะหลังจากวิดีโอนี้ไปอาจจะต้องช้านิดนึงแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมนะแต่ quest อีก2 quest ที่เหลือเท่าที่ทราบมาไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับผมนะ โอเคครับอ่ะไปกันเลยแล้วกันนะ โอเคเราวางวิว อ่ะเดี๋ยวเรา quest ที่4นะครับ จาก วิดีโอคราวก่อนผมเคลียร์ไปแล้ว3 Challenger ไปแล้วนะอันนี้จะเป็น Challenger ที่4กับ5ซึ่งจะหมดตรงนี้ออกมาโอเคครับอันนี้นะอันนี้ต้องอ่านเอฟเฟกต์นิดนึงนะครับผมนะก็คืออันเนี้ยตัวนี้มันจะมีความสามารถที่ว่าเมื่อถูกทำลายจากการต่อสู้นะครับผมนะจะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่โจมตีมาก็จะได้รับ damage ที่ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้รับความเสียหายเหมือนกันนะครับสมมุติว่าเราเอาตัวเหมือนเอฟเฟกก็เหมือน Amazon Swordwoman นั่นแหละ นะครับ Amazon เหมือน Amazon Swordwoman เนี่ย นะครับคล้ายๆกันแต่ว่า ใบนี้เนี่ยจะทำงานเมื่อถูกทำลายเท่านั้นแต่ Amazon Swordwoman เนี่ยคือ ตีเธอมาหรือเธอตีมาอะไรเงี้ยได้รับ damage มา มันฝั่งตรงข้ามจะได้รับ อันนั้นจะเป็นการโยนอันนั้นเป็นการโยน damage พูดผิดผมขออภัยพูดผิดแต่เนี้ยคือเมื่อถูกทำลาย นะครับผมนะแล้วถูกส่งลงสารเนี่ยแล้วก็ได้รับความเสียหายก็จะยิงความเสียหายไปยัง ผู้เล่นฝั่งที่โจมตีด้วยกันด้วยนะครับผมอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผมนะ ตัวนี้แล้วก็ life point ของเราเนี่ย สังเกตดีๆนะครับผม life point เราจะเหลือแค่500นะฮะ อันนี้ Exceed จะเป็น Excalibur Champion นะครับผมนะเป็น deck ฮีโร่นะครับ deck ฮีโร่อันนี้เนี่ย ไม่ยากเท่าไหร่ถ้าคนเล่น deck ฮีโร่อยู่แล้วนะครับจะรู้ step เพราะว่าฮีโร่สาย Heroic Champion เนี่ย ก็เล่นค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ในมือเรามีAirman กับตัว Solid Soldier นะครับผมนะ step นี้จะต้องลง Solid Soldier ก่อนนะครับเพื่อที่จะอัญเชิญพิเศษ Airman หรือ Star Torch นะครับผมนะถ้าเป็นชื่อญี่ปุ่นก็จะเป็นชื่อ Airman นะ โอเคครับอันนี้ก็จะ add ฮีโร่ขึ้นมานะครับผมนะก็ดึง Bubble Man จากได้ขึ้นมือได้เพื่อที่Bubble Man เนี่ยจะสามารถ special ตัวมันเองนะครับผมจากในมือได้นะ นะครับผมนะเราก็อัญเชิญพิเศษ ตัวไอ้ Bubble Man มานะครับ ทีนี้เนี่ยเราสามารถ Exceed นะ Excalibur Champion เนี่ย เราสามารถ Exceed Excalibur Champion ได้ นะครับผมนะ วัตถุดิบเนี่ยมันได้ทั้งหมดเลยเพราะว่าเป็นนักรบทั้งหมดอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยเวลา Exceed เนี่ย ต้องเลือก Exceed นิดนึงนะครับผมนะ เพราะว่าเราจะตี ไอ้ตัวนี้ให้ตายเนี่ย โดยที่เราไม่ได้รับ damage เนี่ย ยากอยู่เพราะว่า life point เราเหลือแค่500ไม่ใช่ life point 4,000นะ อันนี้หลายคนจะมีปัญหาที่ว่าเราตีไปแตกมาก่อนเพราะว่า life point ไม่ดู life point ตัวเอง นะครับ อันนี้ life point ตัวเองเนี่ยเราเหลือแค่500นะครับ อันนี้ต้องระวังนะ ทีนี้เวลาจะเอาวัตถุดิบ Exceed ก็ต้องใช้ Bubble Man กับ Airman เท่านั้นนะครับผมนะ ห้ามใช้ตัวอื่นเด็ดขาด ห้ามเอา Solid Soldier นะครับผมไปเป็นวัตถุดิบ Exceed เด็ดขาดนะครับ ต้องยกเว้นเอาไว้นะ เพราะผมจะเอา อันนี้ต้องใช้เอฟเฟกไป นะครับ อันนี้ใช้เอฟเฟก ปั๊มเป็น 4,000 นะครับ ทีนี้ตอนเวลาโจมตีเนี่ยก็สำคัญมากนะครับ เอา Solid Soldier ตีก่อน นะครับ เพื่อที่ว่าเราโดน damage จากการโยนมาเนี่ยจะโดนมา101ถ้าหากเอาExcalibur ตีไปเนี่ยเราแตกก่อน เราอาจจะแตกก่อนเขานะครับ นะอันนี้สังเกตดีๆนะ อันนี้คือมุมมอง step เนี่ยค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ ในการใช้มอนต้องระวังไว้นิดนึง นะครับ ต้องใช้ให้ถูก ถ้าใช้ผิดจังหวะก็คือไปเลยนะครับ แล้วก็มา Challenger สุดท้ายนะครับผมนะ Challenger สุดท้ายก็เหมือนคล้ายๆ Challenger 4 คือ ต้องอ่านและสำรวจให้ละเอียด แล้วก็วิธีการเล่นต้อง ระวังนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็น deck meta ที่เป็นปัจจุบันคือไกอานะครับผมนะ สังเกตดีๆนะ สังเกตดีฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะมีชาออสแม็กอยู่แล้วชาออสแม็กเนี่ย ตัวมันเนี่ยไม่ตกเป็นเป้า target ตกไปไม่มันไม่ตกเป็นเป้า target นะ แต่ว่าเราจะฆ่ามันยังไง อันนี้ผมมีวิธีอยู่ในใจอยู่แล้ว นะครับ สังเกตตัววัตถุดิบฟิวชั่นมันจะมี 2 ตัว นะครับผม ซึ่งถ้าใครเล่น main ไกอาเป็น main หลักใน deck meta เนี่ย นะครับ ก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่าควรใช้ตัวไหนตีอาคาออสแม็กนะครับ อันนี้น่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับผมนะ แล้วมันจะมี trick หลอก อีกอันนึงหลอกเรา นะครับ ถ้าไม่สังเกตดีๆนะ ถ้าเราไม่ใช้โมเดลกดใช้ไปนะครับผมนะ มันจะหลอกเรานะครับ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำผ่านก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาเฉลยกันอีกทีหนึ่งนะครับ เอ้ย เดี๋ยวผมเฉลยนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำวิธีผิดๆอีกทีหนึ่งให้นะครับผมนะ อันนี้ก็จะใช้เอฟเฟกของ g a l l o p i n g Gaia นะครับ ผมดึง Curse of Dragon จาก deck ขึ้นมาก่อน นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น step ของมันอยู่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวลง ครับ อันนี้ step ก็ถ้าใครเล่นไกอาก็รู้อยู่แล้ว ลง normal summon มา special Curse of Dragon Curse of Dragon ไม่ต้องใช้เอฟเฟก ใช้เอฟเฟกอันนี้ใช้เอฟเฟกเป็นนักการฟิวชั่นนะ อันนี้ผมจะใช้ตัวฟิวชั่นตัว Sky Galloping นะ ผมจะไม่ใช้ตัว UR นะครับ เพราะว่า ผมรู้เหตุผลอยู่แล้วนะครับผมนะ แต่ถ้าใครไม่รู้นะครับผมตัวนี้เนี่ย มันจะมีเอฟเฟก นะครับ มันจะมีเอฟเฟกที่ว่า เมื่อมันสั่งโจมตีแล้วนะครับผมนะ เราสามารถ เปลี่ยน Battle Position ของ monster ฝั่งตรงข้ามได้ นึกออกไหมฮะ อันเนี้ยคือเราสามารถเปลี่ยน Battle Position ของChaos Max ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นตั้งป้องกันได้ นะครับ แล้วอันเนี้ยตัวเนี้ยมีความสามารถเมื่อโจมตีแล้ว มันรู้สึกว่าจะทำ damage ได้ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ มันมีกับดักซ้อนอยู่ นะครับ อันเนี้ย ใช้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ อันนี้ใช้ไม่ใช้ก็ได้นะ ผมบอกไว้ก่อนนะ อันนี้ถ้าใช้ต้องระวัง มันหลอกเราอีกแล้วนะครับ อันนี้ผมจะไม่ใช้ นะครับ ผมจะไม่ใช้เอฟเฟกนะ อันนี้เห็นสังเกตดีๆนะครับ กับดัก Spirit Barrier ถ้า เราควบคุม monster อยู่ เราจะไม่ได้รับ Battle Damage นะครับ อันนี้หลอกอีกชั้นหนึ่งนะ อันนี้หลอกอีกชั้นหนึ่ง มันหลอกอีกชั้นหนึ่ง เพราะว่าอะไร พอ ถ้าเราดึงออก เดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังแล้วกันนะครับผมนะ อันนี้เล่นตาม step ผมดึงนี้ไปก่อนนะฟิวชั่นเป็น ไกไอ ตัว Galloping นะครับผมนะ อย่าไปฟิวชั่นเป็นตัว UR เด็ดขาดนะ ถ้าฟิวชั่นตัว UR เนี่ยคุณไปเริ่มใหม่นะ ต่อไปเราก็สั่งโจมตีนะครับผมนะ อันเนี้ยจะเป็นการ์ด defusion การ์ด defusion ก็คือรี monster ที่เราฟิวชั่นเนี่ย จากในสนามกับ Extra Deck แล้วก็เอาวัตถุดิบที่อยู่ในสุสานเนี่ยมาทำการอัญเชิญพิเศษ นะครับผมนะ โดยวัตถุดิบเนี่ยต้องอยู่ในสุสานนะทั้งหมดนะครับผมนะถึงจะใช้ได้ อันนี้มี trick นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปลุยกันนะครับ อันนี้ปั๊บตี อันเนี้ยใช้เอฟเฟกเปลี่ยน Battle Position ก่อนเนี่ยมันจะขึ้นแชนแต่ว่ายังไม่ต้องทำ ตีไปก่อน ตีไปก่อนฆ่า Chaos Max ไปก่อน พอฆ่า Chaos Max เสร็จปั๊บใช้เอฟเฟก Defusion ดึงมอนกลับมานะครับ ดึงมอนกลับมาเอาไกอากับ Curse of Dragon กลับมานะครับ นะครับ อันนี้ใช้เอฟเฟกไม่ใช้เอฟเฟกก็ได้ ถึงตอนนี้ใช้เอฟเฟกก็ได้ไม่ใช้เอฟเฟกก็ได้นะครับ แล้วก็ตีตรงๆ เพราะว่าเขาไม่มีมอนและ Spirit Barrier ไร้ความหมาย นะครับ อันนี้คือวิธีการ ทำที่ถูกต้องนะครับผมนะอันไหนที่ทำผิดเดี๋ยวจะทำให้ดู นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ อันนี้คือถูกต้องหมดแล้วนะอันนี้จะทำให้ผิดให้ดูอันเนี้ยมันหลอกเราแบบ มันหลอกแบบ คนที่ใช้เล่นประจำเนี่ยคือหลอกแบบเนียนๆมากนะ อันนี้ผิดยังไงเดี๋ยวให้ดูนะครับ ผมบอกเลยว่า แม่งแบบถ้าไม่อ่านแล้วแบบเข้าใจแบบ เอฟเฟกต์ดีๆเนี่ยโดนหลอกแบบง่ายๆนะคือ quest นี้ยากไหมมันก็ไม่ได้ยากเกินไปแต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ อันนี้เรามอง summon ไปนะครับ อันนี้คือแบบ normal summon ปกติ นะอันนี้เราก็ปั๊บ อันนี้มันใช้เอฟเฟกต์ พอเราฟิวชั่น สังเกตนะถ้าเราฟิวชั่นเป็นตัว Galloping เหมือนเดิม พอเรา Galloping เหมือนเดิมเนี่ยเรา fusion Galloping เสร็จปั๊บเนี่ย นะเราก็จะได้ อันเนี้ยเราถ้าเรากดใช้เอฟเฟกต์นะ เราจะดึงไอ้นี่ออกมาได้ Spiral Spear อันเนี้ยของที่บาย อันเนี้ยคือมันดักคนเล่นนะครับถ้า เราหมอบไปไม่เป็นไรยังไม่เป็นไรแต่ถ้ากดใช้ อันนั้นแหละจะซวยเอาเพราะอะไรว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ที่ว่าเมื่อ ถ้าไกอาเนี่ยดันปุ๊บเรา control ทำโจมตี monster ที่ตั้งป้องกัน เรา สามารถทำความเสียหาย battle ฝั่งตรงข้ามได้ถ้า อันนี้เนี่ยทำ damage ได้ เราจั่วการ์ด2ใบแล้วก็ทิ้งการ์ด1ใบใช่ไหมอันนี้ผมแน่ใจว่าถูกป่ะนะแต่ว่าผมไม่เคยลองผมไม่มั่นใจ ผมเลยลอง test อันนี้ดูก่อน นะแต่จริงๆไม่ใช้ก็ได้แต่ผมแบบไม่กล้าใช้อ่ะ นะ โอเค แสดงว่าอันนี้ได้อยู่ แสดงว่าอันนี้ได้อยู่โอเค ถ้างั้นก็ไม่มีอะไรละอันนี้ ผมว่าผมคิดไป เองผิดอย่างหนึ่ง ตรงที่ว่า มันเป็นกับดัก Spirit Barrier โอเคครับอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ตอนแรกอ่ะผมไม่กล้าที่จะ ใช้เอฟเฟกต์เพราะผมอ่านเอฟเฟกต์ไง นะครับแต่ว่าลืมไปว่าเขามี Spirit Barrier อยู่ก็เลย ไม่ทำก็เลยแบบว่า ปล่อยเอาไว้ดีกว่าอะไรอย่างนี้ผมเลยไม่กล้าใช้ไง นะครับอันนี้คือแบบมันจะมีหลอกมาแต่อันเนี้ยน่าจะหลอกให้แบบว่าฟิวชั่นเป็น UR มากกว่าแล้วก็ทำลายแต่ว่า คาร์ออฟแบกเนี่ยมันจะไม่ตกเป็นเป้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เอฟเฟกต์ทำลายของไกอาก็ใช้ไม่ได้กับตัวนี้นะครับนะอันนี้ก็อธิบายตรงนี้จบแล้วนะครับผมนะสอบ Challenger ที่เหลือของในเดือนกันยายนก่อนที่โลกอาร์ไฟจะเข้ามานะครับผมนะอาร์ไฟจะเข้ามาประมาณวันที่ 8 นะครับผมเท่าที่ผมทราบมานะครับก็ Challenger นี้ก็จบลงไปนะครับผมนะยังไงก็ต้อง นะครับผมนะก็ถ้าโลกอาร์ไฟมาก็ผมอาจจะทำคลิป Play State Mission เหมือนเดิมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะดูอีกทีนึงก่อนว่า มีอะไรเพิ่มเติมในตรงนี้มาหรือเปล่ามากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวผมก็ต้องนั่นกันไปนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในโลกหน้านะครับผมภาค R5 นะครับผมสวัสดีครับ